สวัสดีคับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช,มช่องด i เรกเตอร์ศิลปชัยวันนี้ผมขอ,อนำมาบทความจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ประจำวันพุทธที่29มกราคม2568เขียนโดยคุณผักกาดหอมมานำเสนอครับชั่วแบบนี้ยามีดีกว่าว่าจะเขียนถึงหลายวันแล้วเพิ่งจะมีโอกาสเรื่องที่ดรเจตโทนววิคพูดว่า ผมว่าถ้าประชาธิปไตยมันเป็นแบบนี้ผมเสนอท้ายที่สุดเลิกประชาธิปไตยมันเถอะถ้าประชาธิปไตยมันชั่วแบบนี้เลิกประชาธิปไตยกันเถอะครับปรากฏว่าทัวแดงทัวส้มลงแบบกระหน่ำซัมเมอร์เซลล์หัวบันไดเมื่อเลยทีเดียวกดประชาธิปไตยกันแน่นแต่ผมกลับเห็นด้วยกับดรเจก็ไม่ทราบว่าทัวจะลงด้วยหรือเปล่า มาดูรายละเอียดกันว่าทำไมถึงเห็นด้วยดรเจตไม่ได้ต่อต้านการปกครองระบอบประชาธิปไตยนะครับการปกครองรูปแบบนี้ยังมีความดีงามกว่าระบอบอื่นๆในโลกที่ใช้กันอยู่ในปัจจุบันอย่างน้อยๆก็เป็นหลักประกันรเรื่องสิทธิเสรีภาพของประชาชนแต่ขีดเส้นใต้10เส้นครับถ้าประชาธิปไตยมันชั่วแบบที่เป็นอยู่ ปกครองแบบคอมมิวนิสต์จีนยังดีกว่าเยอะอ้างคอมมิวนิสต์จีนอย่างน้อยๆบรรดาผู้นำทางจิตวิญญาณสามนิ้วคงไม่คัดค้านอะไรเพราะอดีตที่ยังพอจำกันได้หลายต่อหลายคนเป็นสมาชิกพักคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยสาขาจีนแดงประชาธิปไตยชั่วคืออะไรประชาธิปไตยไม่ได้ชั่วด้วยตัวมันเองครับแต่นักการเมืองชั่ว ทำให้ประชาธิปไตยไทยดูสกปลกเลอะเทอะตามไปด้วยสังเกตง่ายๆครับเมื่อเป็นฝ่ายค้านนักการเมืองไทยมักทําตัวเลื่อมใสประชาธิปไตยราวกับชาวกรีกโบราณเข้าสิงเมื่อไรก็ตามที่เป็นรัฐบาลเก็บประชาธิปไตยเข้าลิ้นชักมีใครคิดว่ารัฐบาลแพทองทานเป็นรัฐบาลประชาธิปไตยบ้างถามไปงั้นแหละครับมีเยอะครับที่เห็นว่าเป็นประชาธิปไตย ด้วยเหตุผลที่ว่ามาจากการเลือกตั้งคนไทยถูกทำให้เชื่อว่าการเลือกตั้งคือประชาธิปไตยอเมริกาตัวดีเลยครับใช้อิทธิพลแทรกแซงไปทั่วหากประเทศไหนไม่เลือกตั้งก็กาหัวว่าไม่เป็นประชาธิปไตยเช่นจีนไร้ความเป็นประชาธิปไตยอย่างสิ้นเชิงคนไทยจึงเชื่ออย่างสนิทใจว่าการเลือกตั้งนำมาซึ่งประชาธิปไตยมันเป็นเช่นนั้นจริงหรือ ก็อย่างที่เห็นทนโทษพรรคเพื่อไทยมาจากการเลือกตั้งรวมเสียงกับพรรคการเมืองอื่นที่มาจากการเลือกตั้งเหมือนกันได้มากกว่าอีกฝั่งก็ได้ตั้งรัฐบาลเขาเรียกว่ารัฐบาลประชาธิปไตยแต่ความชิบหายมันบังเกิดเพราะผู้นำรัฐบาลคือนายกรัฐมนตรีเป็นหุ่นเชิดให้กับอดีตนักโทษหนีคุกคดีคอร์รัปชันนโยบายรัฐบาลส่วนใหญ่มาจากคนที่หนีโทษจำคุก คดีโกงไปต่างประเทศ17ปีแถมนโยบายนั้นวนอยู่กับธุรกิจผิดกฎหมายมอมเมาประชาชนไม่ว่าจะเป็นบ่อนกาสิโนหรือพนันออนไลน์เพียงเพื่อให้ได้เม็ดเงินมาเพิ่ม GDP ของประเทศต้องการปั้นตัวเลขจเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจสวยๆเพื่อไปอ้างได้ว่าเป็นรัฐบาลที่มากอบอู้เศรษฐกิจชาติแต่ระหว่างทางการใช้อำนาจผ่านลูกสาวของทักษิณน,นั้น เต็มไปด้วยสิ่งสกปรกเลอะเทอะเกิดคำถามเรื่องความโปร่งใสโดยเฉพาะการใช้อภิสิทธิชนไม่ยอมติดคุกแม้แต่วันเดียวแค่เรื่องนี้ก็ผิดหลักการประชาธิปไตยแล้วว่าตามตารานะครับประชาธิปไตยมีพื้นฐานอยู่บนความเชื่อในความสำคัญและศักดิ์ศรีของปัจเจก,กบุคคลความเชื่อในความเสมอภาคของมนุษย์และความเชื่อในความจำเป็นที่จะต้องมีความเป็นอิสระเสรี ประชาธิปไตยจึงประกอบด้วยหลักการต่างๆดังต่อไปนี้ 1. เสรีภาพคืออิสระภาพของบุคคลที่จะกระทำการอย่างใดอย่างหนึ่งตามความประสงค์ของตนโดยไม่อยู่ภายใต้การกดขี่ของรัฐเว้นแต่อยู่ภายใต้กรอบกติกาที่กฎหมายกำหนดไว้เพื่อป้องกันการล่วงละเมิดสิทธิ์และเสรีภาพของบุคคลอื่นในหลักประชาธิปไตยเสรีภาพคือคกุญแจสำคัญ ที่จะนำไปสู่ความก้าวหน้าของสังคม 2. ความเสมอภาคคือความเท่าเทียมกันของคนในสังคมเป็นความเท่าเทียมกันในความเป็นมนุษย์และเท่าเทียมกันในฐานะที่เป็นสมาชิกของสังคมเหมือนกันมีศักดิ์ศรีเกียรติยศและมีคุณค่าในความเป็นคนอย่างเดียวกันความเสมอภาคประกอบไปด้วยความเสมอภาคในความเป็นมนุษย์ความเสมอภาคตามกฎหมาย ความเสมอภาคในด้านโอกาสความเสมอภาคในทางการเมืองความเสมอภาคในการใช้สิทธิ์เลือกตั้งความเสมอภาคในการรับสมัครเลือกตั้งความเสมอภาคในทางเศรษฐกิจ 3. อำนาจอธิปไตยเป็นของปวงชนคือปัจจัยที่เชื่อว่าสังคมก่อตั้งขึ้นโดยความยินยอมของประชาชนในการที่จะให้อำนาจอธิปไตยของสังคมส่วนรวมเข้ามาแทนที่เสรีภาพธรรมชาติ โดยทุกคนจะมีส่วนในอธิปไตยนั้นๆเท่าเทียมกันตามหลักการนี้การปกครองในระบบประชาธิปไตยจึงเป็นการปกครองที่ประชาชนเป็นทั้งผู้ปกครองและผู้ถูกปกครองในระบบประชาธิปไตยเนื่องจากผู้ปกครองมาจากการเลือกตั้งโดยยึดหลักการเสียงข้างมากจึงมีสิทธิอำนาจอันชอบธรรมในการปกครองประเทศเพราะได้รับสิทธิจากผู้ถูกปกครองโดยตรง 4. หลักการเสียงข้างมาก ที่คุ้มครองเสียงข้างน้อยเนื่องจากในระบบประชาธิปไตยประชาชนทุกคนมีสิทธิ์ในการตัดสินใจปัญหาบ้านเมืองไม่ว่าจะโดยตรงหรือผ่านผู้แทนรัษดรซึ่งในความเป็นจริงประชาชนทุกคนย่อมมีความคิดเห็นไม่ตรงกันดังนั้นเพื่อเป็นการตัดสินปัญหาจึงต้องยึดเสียงข้างมากที่มีต่อเรื่องนั้นๆเป็นเกณฑ์ในการตัดสินแล้วมันเป็นอย่างที่ว่ามาหรือเปล่า ประชาชนใช้สิทธิ์เลือกตั้งเลือกพักเพื่อไทยแต่สุดท้ายรัฐบาลพักเพื่อไทยอยู่ภายใต้การบงการของคนที่มีประวัติคอรับชั่นเป็นที่ประจักษ์ความเสมอภาคทางการเมืองกฎหมายความเป็นมนุษย์ทางเศรษฐกิจมันอยู่ตรงไหนผลโพบอกว่าประชาชนส่วนใหญ่ไม่เอากาสิโนแต่รัฐบาลจะเอาเพราะนายใหญ่สั่งมีอะไรหรือเปล่าความเสมอภาคในด้านโอกาสนี่เป็นศูนย์เลยครับ มีนักโทษกี่คนที่ไม่ต้องติดคุกเลยแถมยังได้นอนตากแอร์เย็นเฉียบในห้อง VIP นี่แหละครับประชาธิปไตยที่ดรเจตบอกว่าถ้ามันชั่วแบบนี้อย่ามีเสียดีกว่าไว้คราวหน้าจะเขียนเรื่องรัฐประหารที่เป็นประชาธิปไตยศิลปชัยเดลี่เรามีเรื่องราวดีๆจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์เขียนโดยคุณผักกาดหอมมานำเสนอเป็นประจำ สวัสดีครับสำหรับผู้ที่ชื่นชอบขนมไทยและขนมอบซึ่งเป็นงานโฮมเมดเน้นวัตถุดิบที่มีคุณภาพและเน้นความสะอาดทุกขั้นตอนในการผลิตรับประกันความอร่อยที่ไม่ทำลายสุขภาพอร่อยทุกคำเพราะทำจากใจสนใจติดต่อสอบถามและสั่งซื้อได้ที่เคออมสตูดิโอโทร091853 4455ส่ง ทั่วประเทศ